ที่มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตัมเกาะถนนราชวงศ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ทุกท่านจะได้รับเงินสดสองร้อยบาทข้าวสารห้ากิโลกรัมและไข่ไก่หนึ่งถาดสามสิบฟองทางด้านนายธีรยุทธ์อรุณยเดชประธานมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีส่วนสังคมสงเคราะห์จีตัมเกาะได้กล่าวว่าวันนี้ทางมูลนิธิได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อหาเลือดสำรองช่วยธนาคารเลือดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้เพียงพอต่อความต้องการโครงการเช่นนี้ทางมูลนิธิจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีได้รับความร่วมมือจากเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มาออกหน่วยรับบริจาคนอกจากนี้การบริจาคโลหิตถือเป็นกิจกรรมให้ประชาชนใช้โอกาสในการร่วมทำกิจกรรมทางสังคมด้วยการบริจาคโลหิตซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการบริจาคโลหิตเพิ่มจากปีละหนึ่งครั้งเป็นปีละสองครั้งจนถึงปีละสี่ครั้งและบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกสามเดือนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปริมาณโลหิตสำรองเพียงพอกับผู้ป่วยในโรงพยาบาล